บ้าไปแล้วทำไมกล่องสุ่มเยอะขนาดนี้ พอดีมาซื้อของฝากให้ลูกสาวนะคะแล้วมาเจอกล่องสุ่มหน้าตาน่ารักมากที่จีนตอนแรกก็กะว่าจะซื้อขนมไปให้ลูก ลูกคงจะชอบ แต่ก็โดนตกด้วยกล่องสุ่มต่างๆ เหล่านี้ เพราะว่าบ้านเราไม่มีกล่องสุ่มหน้าตาแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วกล่องสุ่มคือแบบน่ารักมาก ดูแข็งแรงในขณะที่ราคาก็ไม่ได้แพงมาก แต่ด้วยความเร่งรีบนะ ก็มีการหยิบผิดนิดนึง ต้องดูให้ดีนะคะทุกคน ก็เลยต้องเอาไปเปลี่ยนกล่องที่ถูกต้องกล่องที่ใช่ จริงๆก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรไงข้างในน่ะ คนซื้อก็ตื่นเต้น ก็หวังว่าคนรับก็จะตื่นเต้น จัดไปจัดมาเอาได้ทั้งของลูกได้ทั้งของแม่รวมไปแล้วตั้ง4กล่องแน่เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูคร่าวๆนะคะ ว่าเขามีแบบกล่องสุ่มหน้าตาแบบไหนบ้าง เยอะมากจริง ๆ แบบถ้าเห็นแล้วทุกคนจะต้องแบบชอบแน่ๆเลยค่ะ แล้วดูสิเขามีความแข็งแรงดูมีความแบบมีน้ำหนักด้วยนะ ไม่ใช่แบบกองแกงกะโหลกกะลานะคะ ทุกคนตอนแรกก็กะว่าอ่ะเราควรจะซื้อร้านนี้แล้วเราก็จบร้านนี้เพราะเราต้องรีบไปสนามบิน แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ค่ะพอเราเดินไปร้านขนมทาสแมวอย่างเราก็ต้องไปเจอกล่องสุ่มน้องแมว ในราคาประมาณ 100 นิดๆแล้วทาสแมวอย่างเราจะอดใจได้ยังไง ต้องมีการสอยกลับประเทศอย่างแน่นอน ตอนแรกในใจก็คิดว่าแบบน่าจะตัวเล็กๆน่ารักน่ารักกระปุกกระปิกแต่ทุกอย่างที่ได้มามันไม่ใช่แบบนั้นทุกคน ตอนนี้เราแกะแล้วนะไว้มาดูกันค่ะว่าน้องกล่องสุ่มที่เราได้เนี่ยตุ๊กตาจะหน้าตาเป็นยังไงใน